จ้าจ้าจ้า
วันนี้มาเปิดต้นคริสต์มาส
วันนี้มาเปิดต้นคริสต์มาสครับ
เออ
จริงๆก็เหมือนเซ็นทรัลเขา
อืม
ร่วมมือปะ
เมตตามากกว่า เพราะว่าเราเพิ่งมาขายขายของที่นี่ฮะเราก็ทำยอดยอด
โอ้ จ้ะ
new high ให้เขาสามวัน
อ๋อเหรอ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โล
โอ
ตอนนี้เขาเขาเขาตอนนี้เขาเขาเป็นระหว่างระหว่างระหว่างสองสาขากันอยู่
้ อ่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสาขาอีกสาขาหนึ่งจะพยายามให้เราไปทำ new high ให้บอก อ่าจะตายแล้วฮะ <laughs> จะตายแล้วฮะ
<laughs> อ่าเทศกาลคริสต์มาสเรามีแบบว่าโปรเจกต์อะไรกับคุณชายหมูกรอบอะไรกันไหมสำหรับเรา
จริงๆ ก็มีไปขายหมูกรอบอย่างเดียวนะฮะก็ตอนนี้ก็ไปวันวันนี้ยี่ยี่
อ๋ออ๋อ อ่า
ยี่อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะยี่
ยี่สิบสี่
ยี่สี่ยี่ห้ายี่หกครับอยู่บางแสนครับแล้วก็ยี่ยี่ยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าครับอยู่อยู่อยู่ปากคลองตลาดครับก็ไม่มีไม่มีไม่มีโปรตอนนี้ตอนนี้
อ่า อืม
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสำคัญเอ่อคนรู้จัก
จ้ะ
หรือว่าเป็นงานสำคัญคนอื่น ตัดทิ้งหมดเลยฮะตอนนี้ตอนนี้หันมาทำมาหากินก่อนขอโกยเงินก่อนที่เราลงไอจี
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเหมือนดักทางพวกเราเลยอ่ะเหมือน
ที่ไม่ใช่ที่เราที่ที่เราที่เราคิดที่เราลงไว้ไงว่าว่าแบบตอนนี้เราเราขอแบบไม่ว่าจะเป็นงานปาร์ตี้สังสรรค์ที่มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราพยายามจะไม่ไปเพราะว่าตอนนี้เราทำงานเราออกบูธเยอะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
อืม
ออกบูธเยอะอะไรเงี้ยครับกันกันพี่ๆนักข่าวถามอะไรเยอะด้วย
อุ้ย
เออ
ได้ได้พักบ้างหรือยังคะพี่อาร์ต
แสดงว่ามีเรื่อง
ยังเลย
ได้พักบ้างยังคะ
เอ่อวันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ห้าตุลาจนวันนี้ยังไม่ได้พักนะฮะ
อ่
เออ
ตั้งแต่ห้าตุลาก็ไปทริปดรจิวมาไปอะไรมาก็มาเนี่ยจนจนวันเนี้ยถึง
า
ยี่ ยี่สิบสี่ธันวา
อืม
จะได้พักละยี่สิบสี่
อืม
เออ
ธันวาจะได้พักละ
แล้วไหนๆพูดถึงทริปดรจิวแล้วมันก็เป็นเหตุทำให้เราเป็นข่าวเลยเนาะ
อือฮึ อืมพาออกจากถ้ำ
เ
อ่
แท้ๆ
ออ
า
พาออกจากถ้ำแท้ๆ
ไม่ตัวตัวเราเองอะคนคนเข้าเองไงเราก็เลยเข้าให้มันเข้าเออ
อะไรนะฮะ
ก็พี่อาร์ตพูดถึง
ตัวเราโยงไปที่
อ๋อไม่มีอะไรจริงๆว่าไม่มีอะไรครับจริงๆมันก็เดี๋ยวนี้มันก็มีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ต้องบอกว่าเราจริง ๆ ก็ เอ่อกระแสมาถึงผมน้อยอย่างเงี้ยกระแสมาถึงผมน้อยจริงๆกระแสไปทางทางน้องทางน้องทางน้องที่ที่โดนโจมตีเนี่ยเยอะอาจจะเป็นทางน้องน้ำเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็จริงๆเราก็เห็นใจนะเพราะว่า เอ่อ เราไม่คิดว่าการที่ที่เขาจะมาขอทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันกลายเป็นแบบกระแสตีกลับจนบางที ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมผมต้องบอกอย่างนี้ผมไม่รู้ว่า
อืมอืม
อ่ามันจะตีกลับไปในทางที่แบบน้องเขาจะ fail อะไรขนาดนี้สำหรับผมอะผมผมโอเคผมผมไม่ได้มีไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเพราะว่าเราก็อยู่ของเรามาแบบนี้ตั้งนานแล้วว่าเออเงียบมั่งไม่เงียบมั่งจริงๆเราก็อยู่ของเราอยู่อยู่ในกระแสนักข่าวมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบตอนในหลวงตอนโควิด เราก็ทำช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามตอนนี้ก็พยายามปฏิวัติแบบ
ช่วยบริจาค
เกี่ยวกับเรื่องเรื่องข่าวข่าวต่างๆ ว่าแบบเฮ้ย
ก็คือเป็น New Art
ไม่ได้เป็น new art แต่ว่าเราอยากปฏิวัติว่าตอนนี้เราเราเรารู้สึกว่ามันมันมีข่าวข่าวเยอะเยอะมาก เยอะมากกว่าผลงาน
อืม
เอออ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นว่าคนเสพข่าวข่าวข่าวส่วนตัว มากกว่ามากกว่าผลงานนึกออกไหมมากกว่ามากกว่าผลงาน เราก็อยากให้เราก็อยากให้ ให้จริง ๆแล้ว ให้คนที่เขาขยันทำงานน่ะ มีข่าวมากกว่าข่าวข่าวที่ เขาสร้างขึ้นมา
เออ
แค่นั้นเองเรารู้สึกว่าเราเราเราเด็กไม่งั้นเด็กเด็กทำงานอ่ะเขาก็จะท้อว่าแบบเฮ้ยเขาขยันทำงานเขาตื่นไปเช้าไปกองหกโมงเช้านะเขาเลิกสี่ทุ่มนะเขาขยันทำงานแบบนี้แต่ไม่มีข่าวเลย
อ่า
เราอยากให้คนมาสนใจทางคนทำงานแบบนี้มากกว่ากับการที่กับการที่อ๋อพอไม่มีงานหรือไม่มีกระแสเลิกกันเลิกกันให้เป็นข่าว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 แล้วก็มีงานแล้วก็กลับมาดีกันอะไรอย่างเงี้ยผมอยากผมอยากให้สนใจคนที่เขาทำงานมากกว่า
อันหนูขอเข้าเรื่องส่วนตัวหน่อยเพราะว่าเราพอเกิดประเด็นกับน้องน้ำอย่างเงี้ย
อะไรเป็น
จ้ะ
เรื่องความรักของเราก็เลยถูกออกมาพูดถึงโดนขุด
ไม่ได้ผม ไม่ไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ปิดนะ
เออ
ผมไม่ได้ปิดแล้วผมก็ไม่ได้เปิดเห็นไหมพอพอพอมีคนมาขุดปุ๊บทุกคนเข้าไปขุดหมดเลยขุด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 ว่าคนนี้เป็นใครมายังไงอะไรอย่างเงี้ยผิดหมดเลย
เออ
อืม
ใครเป็นขุดขุดมาผิดหมดเลย
สรุป สรุปข้อมูลที่ออกมาคือผิด
ผิดหมดเลย
คลาดเคลื่อนเหรอครับหรือว่า
เออ
ผิดหมดทุกอย่างเลยแต่ผมไม่บอกความจริงแค่นั้นเอง
เออ
อ้าว
อ๋อ
เออไม่ว่าไม่ว่า
แล้วเขาเป็นใครครับ
เอาเอาเอาเป็นว่า
ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาหรืออะไรแล้วแต่ผิดหมดทุกอย่างเลย
อ่า แต่คนถูกต้องไหม
แต่คนถูกต้องไหม
อะคนน่ะถูกแต่ว่าคนน่ะถูกใช่คนน่ะถูกแต่แค่ทุกอย่างผิดหมดเลย
ต้องอ๋อ เออ
มีมีอะไรบ้างที่ผิดอ่ะ
อ๋อ
อะไรนะฮะ
มีอะไรบ้างที่ผิดจะได้แบบเคลียร์ไปเลยเคลียร์ไป
อันแน่ผมอยู่ในวงการสิบเจ็ดปีนะ
หนึ่งแล้วคน
เลย
หลอกถามผมไม่ได้หรอกจ้ะ
ไม่ผิดละ คน
หลอก
ไม่ได้ลองถาม
ไม่ผิดละหนึ่ง
อ่าหลอกถามผมไม่ได้หรอกจ้ะไม่เอางี้อย่าไปยุ่งเลยเพราะว่า
ตรงๆถามตรงๆอะไร
เออเออ
ผมจริงๆผมอยากให้เป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่แบบว่าทุกคนก็จะแบบว่าไม่ให้เกียรติหรอหรืออะไรหรอมันมันกลายเป็นว่า
อืมอืม
มันกลายเป็นว่ามันไม่มีพื้นที่ส่วนตัว
อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องแบบอ่ะโอเคเขาคบเราแหละเขาคบกันคบกันคุยกัน
อืม
อ่ะเขาคบกันคุยกันปุ๊บพอเราเลิกเขากลายเป็นว่าด่างพร้อยเพราะเราละ
ค่ะ
หรือป่ะอันนี้ผมว่ามันเป็นการการการจะบอกว่าไงดีอะเดี๋ยวคนที่ไม่เข้าใจก็จะแบบผมว่าเป็นการที่แบบอยากได้พื้นที่ส่วนตัวในวง
เออ อ่าอ่าอ่า
คือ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 อ่ะอธิบายง่ายๆเขาบอกว่าดาราเนี่ยเปรียบเสมือนคนสาธารณะถูกไหมนั้นทำไมดาราสร้างบ้านกระจกไปเลยไหม
จ้ะ เออ
ทำอะไรทุกอย่างให้มันเห็นไปให้หมดเลยไหม
เออ
เอฟหรอ
มันควรจะมีมันควรจะมีมันควรจะมีพื้นที่ที่เป็นอิฐที่เป็นที่เป็นที่บังตาที่เป็นอะไร
อ่า
ให้มันมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างเพราะว่าเขาเป็นแค่แค่ศิลปินดารา
ครับ อย่างอย่างกระแสอย่างอย่างกระแสเนี้ยมันมีผลกระทบต่อ
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงเพราะว่าไม่ ถาม
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวไง
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ได้นะก็
ตายแล้ว
อ่ะพี่อาร์ตขอคำถามเดียว
ขอคำถามเดียวได้ไหม
อ่ะ
กระ
คือทางทางตัวฝ่ายหญิงโอเคไหมครับ กับสิ่งที่เขาถูกพูดถึง
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยเขาเขาก็ยิงอยู่เขาบอกว่าไม่ได้ซีเรียสเลยแต่แค่แบบแค่แบบว่าเอ่อถ้าจะถ้าถ้าถ้าจะไปสืบอะไรก็มันจริงซึ่งมันไม่
ครับ
อ่า
จริงไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เออโอเคขอบคุณค่ะ